กลับมาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด มาเทรดเดอร์ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ดูไปดูกันเลยครับ ค่ำคืน ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม เหมือนกันนะครับ ทำคลิปตอนตีหนึ่งนะครับ อ่าไปดูกันครับเป็นค่าเงิน ยู เจ นั่นเองนะครับ ยู เจ ก็คือ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ เงินดอลลาร์อเมริกาเทียบกับเงินเยนญี่ปุ่นนะครับ เหตุผลในการเปิดออเดอร์นี้นะครับ เป็น ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนั่นเองเหมือนเดิมนะครับ จำได้ว่าตื่นมาเปิดตอนเช้านะครับ ที่ตื่นมาดู ก็เห็นสัญญาณพอดีนะครับ เข้า ของค่าเงินนี้ ถ้า เราพอรู้พื้นฐานเรื่องของ เรื่องของทิศทางแนวโน้มของของกราฟนะครับ ก็คือ มันมีจุดที่เป็นจุด ต่ำสุดแล้วก็จุดสูงสุดของของ ของวงรอบตรงนี้นะครับ มีจุดต่ำจุด สูงจุดต่ำ ต่ำยกตัวขึ้น ก็เข้าบริเวณนี้นะครับ เข้าทันบริเวณโซนตรงนี้พอดีนะครับ โดยคาดว่า target ก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ประมาณหนึ่งต่อสองเท่า แต่ว่า พอเอาเข้าจริงๆนะครับ กราฟเนี่ยมีการวิ่งไปที่สูงสุดบริเวณนี้คือ ผมนั่งดูอยู่มันไปที่หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสอง เท่าเท่านั้นเอง ตั้ง target ไว้ หนึ่งจุดห้า เท่าตรงบริเวณนี้ แล้วก็ สองเท่าบริเวณนี้ เนื่องจาก มัน อาจจะเป็นการคว่ำรอบหรือด้วยกำลังมันมาไม่ถึงไปไม่ถึงนั่นเอง ก็ นั่งดู อยู่ทั้งวันของวันที่ ยี่สิบเก้า เอ่อโทษทีครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกสาม เนี่ย ไซด์เวย์อยู่ช่วงกลางวันก่อนที่จะ ถล่มลงมา แล้วก็มี sideway แล้วก็ค่อยถล่มลงมาที่ stop loss นะครับ ออเดอร์นี้ก็ stop loss ไปนะครับ ความผิดพลาดตรงนี้ก็คือ หนึ่งรอบมัน ด้วยกำลังมันไม่ไม่ไปถึงนั่นเองครับ อาจจะ อาจจะเป็นการ คร่อมรอบด้วย หรืออาจหรือเหตุผลอย่างหนึ่งของความผิดพลาดเนี่ย ถ้าเราวาง stop loss ในบริเวณที่บริเวณนี้ target เราก็จะสั้นลง ก็อาจจะไปถึง target ได้นะครับ ด้วย pattern ของของ กราฟแล้วเนี่ย เป็นการทำ low ที่ยกขึ้นแล้วก็ high high ที่ยกขึ้น เป็นไปตาม pattern ซึ่งรอบนี้ควรจะจบบริเวณแท่งนี้แหละ แต่เมื่อปล่อยให้ sideway ไป แล้วก็ทำพังลงมาเนี่ย แน่นอนครับโอกาสที่จะผิด เป็นรอบอื่น แล้วก็กราฟผิดทางมันก็เกิดขึ้นตามที่บอกนะครับ แล้วจากการสังเกตค่าเงินอื่นๆเนี่ย เนื่องจากเราติดออเดอร์นี้ไว้ ทำให้ ออเดอร์ต่อไปที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เราเข้าในจังหวะที่ สวยงามไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังค้างออเดอร์อยู่ ก็คงจะจบคลิปนี้ สรุปไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ฝาก แน่นอนครับ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม